สวัสดีค่ะทุกคน นี่ยายเอ๋แวะกินไอศครีมอีกแล้ว กินเกือบหมดแล้วลืมถ่ายนะคะ มันอร่อยมาก อากาศร้อนๆ อร่อยจริงๆ ไอศครีมที่นี่ยอมรับว่าอร่อย อร่อยมากค่ะทุกคนดู เอ๋กินเชอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่รู้สึก นี่ค่ะ เอ๋อยู่ตรงนี้นะคะ กลางใจเมืองแอเธนยาค่ะ นู่นๆตรงนู้นเห็นต้นอินทผลัมอีกแล้วค่ะทุกคน ทุกที่มีอินทผลัมหมดเลย วันนี้เอนั่งอยู่หน้า shopping mall นะคะ shopping mall ใหญ่ๆเลยห้างใหญ่มากอ่ะศูนย์การค้าที่ใหญ่ๆค่ะ เมื่อกี้มีคนอยากเข้ากล้องแต่เอลงคลิปเดียวอันนั้นเดี๋ยวไปถ่ายลงคลิปเดียวนะคะ นี่ดูคุณสามี นี่ยายเอนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นร้านไอศครีมและร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่เจ้าของร้านเมื่อกี้นี่คนนี้คนนี้อยากเข้ากล้องเมื่อกี้นะ นี่ ที่นี่เขาไม่ว่านะคะเขาให้ถ่าย แต่บางคนเขาก็ไอ้นี่ แต่ส่วนมากอะเมื่อคืนเอไปร้านไปผับ ไม่ใช่ผับสิมันเป็น ร้านนั่งดื่มเหมือนเป็นบาร์นะคะเขาก็ให้เราเขาก็อยากเข้ากล้องกับเราด้วย เอมีอยู่นะมีกล้องอยู่นี่ อันนี้เป็นโรงอาหารของเขา เป็นเบอร์เกอร์ เออ น่าจะเป็นเบอร์เกอร์หมดเลยนะคะ นี่ ไอศครีมอร่อยจริงๆ ทุกคนดูคุณสามีกินเกลี้ยงไปแล้วนั่งเท่แล้วเห็นไหมเท่แล้ว นี่ยายเอ๋ยังไม่หมดค่ะ โอเค เอ๋จะกินต่อนะคะ
Evet, buyurun buyurun. Yalandan bağırma lan. Yalandan bağırma.
เอ๋อยู่นี่เห็นไหมคะ นี่ ไอศครีมก็อร่อยมากทุกคน มันเหนียวแล้วมันคือผลไม้ล้วนๆนะคะทุกคน นี่ อร่อยยอมรับว่าอร่อย ไอศครีมที่นี่อร่อยทุกเจ้าเลยค่ะทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้ไอศครีมอยู่ได้ อร่อยจริงค่ะทุกคน เดี๋ยวกินทุกวัน บางครั้งสองรอบสามรอบ อยู่เดนมาร์กเอ๋ไม่ได้กินนะคะ เพราะว่ามันหนาว เอ๋ไม่ชอบไอศครีม อร่อย เจอกันคลิป เจอกันในโหมดต่อไป นี่ค่ะทุกคน เอ๋สั่งถ้วยที่สองถ้วยแรกไม่อร่อย ไม่สะใจค่ะทุกคนจ้ะไอ้ได้อร่อยเป็นกันถ้วยที่สองนะคะ นี่คุณสามีก็เหมือนกัน คุณสามีก็เอาสองถ้วยนะคะ ทุกคน คุณจ๋า มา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 กินกับยายเอกัน นี่ ยายเอให้ดู นะคะ นิดนึงสูงนิดนึงสูงนิดนึง นี่ค่ะ เห็นไหมมันอร่อยมากทุกคนจ๋า เลยนั่งกินเรื่อยๆ อากาศมันร้อนค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องกินไอศครีมกัน อร่อยจริง ๆ ค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอออกจาก เอธัญญาไปอีกเมืองหนึ่งออกไปเหมือนจะต่างจังหวัด ที่เอเคยไปเมืองที่สวยๆแต่ว่าบางจุดยังไม่ได้ไปแฟนเอจะพาไป เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ ตามเอไปเรื่อยๆล่ะทุกคน อันนี้เป็นวิดีโอใหม่หมดนะคะ ที่เอลงให้อ่ะ ไม่เก่านะคะ ของปีที่แล้วไม่ได้ลงแล้วค่ะ แต่ของปีที่แล้วเอไปเที่ยวสวยที่พิพิธภัณฑ์ แต่ปีนี้ก็สวยอยู่ แต่อากาศปีนี้ร้อน คน สวยอร่อยมาก เดี๋ยวขอเอกินไอศครีมก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เอกินไอศครีมเสร็จแล้ว เอก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ เดิน <laughs> ไม่ได้กลับบ้านสิ กลับ โรงแรมค่ะ จะไปพักผ่อน แล้ว อ่ะคุณสามีดื่มหนักไปหน่อยเลยเหนื่อยเหนื่อยวันนี้ ที่นี่มันเป็นเมืองเหมือนเมืองแฟชั่นเลยอะทุกคน เสื้อผ้าเขาก็สวยสวยแล้วเขาเดินดูสินะ นี่อันนี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ คนตุรกีนะเขาเดินน่ะนะ บางคนน่ะ อันนี้อันกลุ่มนี้โอเคครับ โอเค ดู ของตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวนะคะ ทุกคน ที่เอ๋พาเดิน ดูนี่ดูสาวตุรกีเขาแต่งตัว เขาแต่งตัวเหมือนคนเดนเหมือนยิ่งเด็กวัยรุ่นนะเหมือนเด็กที่เดนมาร์กเลยที่นี่อาจจะจี๊ดจ๊าดกว่าด้วยซ้ำ แต่งกันแบบโอ้โห เอ๋เดินเร็วหรือเปล่านะคะทุกคน ให้ดูเฉยๆแหละ นี่นี่นี่ ไอศครีม มันมีไอศครีมที่เขาหลอกเราด้วยนะ นี่ร้านการ้านพวกขนมเค้กดู นี่ค่ะไอศครีมที่เขาหลอกเรา พอเราจะตัดเขาก็เอาวิ่งหนีค่ะทุกคน <laughs> เขาทำดูเขาทำ โอ้ ไม่ได้ไม่ได้สักทีเห็นไหมไม่ได้ นี่ค่ะใกล้จะถึงที่พักแล้วนะคะ เมื่อคืนเอะนั่งดื่มกันอยู่ข้างล่างตรงนู้น ดูสภาพกลางวันนะคะ นี่ค่ะกลางวัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเอเดินข้ามไปตรงนี้นะคะ เนี่ยเมื่อคืนเอนั่งดื่มกันอยู่บนนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยแล้วก็ทะเลอยู่นู่น นี่ค่ะ Yeah, last night I walk around make video here and on.
That's the mountain more clear today, I think.
Yeah.
We shall this way.
Oh, okay. Oh, yeah.
Or maybe you want to take a walk in the road.
No, in here and more near too. นี่ดูต้นหม่อนสูงมาก เอไม่บางจุดเอไม่ถ่ายสูงนะคะทุกคนเพราะว่ากลัวไปโดนหน้าเขา เขากั้นตรงนี้ โอ้ What police come here? Something happening sure.
Yeah, maybe.
นี่ไกลละ You have gun too, you see?
Huh?
Sure happening something. ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
This is here. Oh,
Yeah, in here.
Okay. Yeah.
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นตำรวจเต็มเลยเมื่อกี้เขากั้นค่าไว้ตรงนั้น ตรงที่กั้นผ้าไว้ กั้นใสไว้ตำรวจเต็มเลยแล้วก็ถือปืนด้วยอ่ะ ถือปืนเอ็มด้วยนะไม่ได้ปืนธรรมดาเขาน่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนจ๋าดูในยามค่ำคืนแถวนี้เป็นผับเป็นบาร์หมดเลยนะคะ ทุกคน นี่ ดูสิ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพิ่งจะถ่าย นี่ในนี้ก็เป็นบาร์นะคะ เห็นไหม เป็นผับดิสโกเทคดูทุกคน เป็นซอกเป็นซอยในบ้านเขาเป็นไอ้นี่หมดเลยนะคะ ทุกคนดูสิ
CP Go. You wanna go?
Yeah. Yeah, maybe go look and you go here first.
Yeah, we go Hey.
ดูสิ ทุกคนแล้ว
Where we are
นายทุกคนแล้วดูนี่ ดูหินพันปีร้อยปีหมื่นปี
This is a nice guy in here.
Yeah, same in Denmark have.
This is from around corner.
ดูทุกคนเห็นดูเสื้อผ้าเขาสิ เหมือนถนนตรอกข้าวสารบ้านเราเลย แต่ที่นี่เป็นตุรกีนะคะ Yeah, sure.
I want to get just
Expensive เนี่ยทุกคนดูดูนะคะ ทุกคนนี่ ดูสิ มันเป็นเหมือนแบบข้างบนก็ไปแล้วสวยนะคะ เดินกลางคืนแล้วสวย
We need to go this way or way. I don't know where we are.
Can walk look here, can look.
So we come back. No, we can go down and we can go back, yeah.
Ah, okay. Yeah.
Because this way.
ทุกคนดูสิ นี่เขาขายพวกอะไรอะของแห้งค่ะ แล้วก็มีสบู่ สบู่ที่นี่ใช้ดีมาก เอ๋ชอบสบู่ของที่นี่นะคะ แล้วก็พวกผลน้ำผลไม้ ดูดูดูมีไอ้นี่ด้วยทุกคน
This to make the pipe truck. You see the pipe? This stone.
อ๋อ ปูนขาว
And this stone, hey, not allowed to take out of children.
อ๋อโอเค อ๋อ มันเป็นก้อนหินของที่นี่ มันเป็นก้อนหินขาว
Here before?
No, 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 never, never been here.
Now we come.
ดูทุกคนสวยมากเลย ตอนนี้เป็นกลางคืนนะคะ เอเดินอยู่กี่ทุ่มอ่ะ2 ทุ่มกว่านะคะ ทุกคนดูสวยมาก เย้ นี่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 เครื่องเทศวันนั้นเอซื้อไอ้นี่ไปค่ะทุกคน เอซื้อเครื่องทำข้าวหมกไก่ไปด้วย จิมมี่จิมมี่ฮูลีฮูลี ทุกคนไอ้พวกนี้ชานะคะ ชาของที่นี่ค่ะดูสิ ดูนี่พริกไทยดำพริกไทยขาวแล้วเขาฉลาดมากเขาไม่ติดราคา เพราะมันอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวแพงมากๆ นี่ดูนี่นะคะดูสิ สวยมากค่ะทุกคน ไปกันค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตามซอกตามซอย ดูสิ มันสงบอากาศสงบเงียบมาก โอ้ beautiful ดูสิ เสื้อผ้าของคนที่นี่ร้อน เอ๋ใส่ไม่ได้หรอกดู เครื่องประดับ สวยนะคะ ทุกคนค่ะเอ๋ให้ดูนะคะ โอเค ไปกันเรื่อยๆค่ะ ตามกันไป ดู
Your sister can sell.
กระเป๋า หมา ดูนะคะ ทุกคนเสื้อผ้าของเขาดูสิ สวยหมดเลยค่ะ เมื่อกี้เออัดไปแล้วไอ้นั่นมันเต็มนู่นดูดูเขาขายไอติมแล้ว ดูดูไม่ได้กินสักทีแล้วเขาขายไอติมดูดูสิดูทุกคนจ๋า เมื่อกี้เอเดินลงมาจากบนนู้นนะคะ ทุกคน ดูสิ นี่ท่าเรือนะคะ ตรงนี้เป็นเรือ ดูเรือ เรือจอดเป็นแถวเลยเรือแบบพานักท่องเที่ยวชมทะเลเอเดินมาจากตรงนู้นเอไปหา สวัสดีค่ะทุกคน นี่ยายเอ๋แวะกินไอศครีมอีกแล้ว กินเกือบหมดแล้วลืมถ่ายนะคะ มันอร่อยมาก อากาศร้อนๆ อร่อยจริงๆ ไอศครีมที่นี่ยอมรับว่าอร่อย อร่อยมากค่ะทุกคนดู เอ๋กินเชอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่รู้สึก นี่ค่ะ เอ๋อยู่ตรงนี้นะคะ กลางใจเมืองแอเทนยาค่ะ นู่นๆตรงนู้นเห็นต้นอินทผลัมอีกแล้วค่ะทุกคน ทุกที่มีอินทผลัมหมดเลยวันนี้เอนั่งอยู่หน้า shopping mall นะคะ shopping mall ใหญ่ๆเลยห้างใหญ่มากอะศูนย์การค้าที่ใหญ่ๆค่ะเมื่อกี้มีคนอยากเข้ากล้องแต่เอลงคลิปเดียวอันนั้นเดี๋ยวไปถ่ายลงคลิปเดียวนะคะ นี่ดูคุณสามี นี่ยายเอนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นร้านไอศครีมและร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเจ้าของร้านเมื่อกี้นี่นี่คนนี้คนนี้อยากเข้ากล้องเมื่อกี้นะนี่ ที่นี่เขาไม่ว่านะคะ เขาให้ถ่ายแต่บางคนเขาก็ไอ้นี่ แต่ส่วนมากอะเมื่อคืนเอ๋ไปร้านไปผับ ไม่ใช่ผับสิ มันเป็นร้านนั่งดื่มเหมือนเป็นบาร์นะคะ เขาก็ให้เราเขาก็อยากเข้ากล้องกับเราด้วย เอ๋มีอยู่นะ มีกล้องอยู่นี่ อันนี้เป็นโรงอาหารของเขา เป็นเบอร์เกอร์ เออ น่าจะเป็นเบอร์เกอร์หมดเลยนะคะ นี่ ไอศครีมอร่อยจริงๆ ทุกคนดูคุณสามีกินเกลี้ยงไปแล้ว นั่งเท่แล้วเห็นไหมเท่แล้ว นี่ยายเอ๋ยังไม่หมดค่ะ โอเค เอ๋จะกินต่อนะคะ
Evet, buyurun buyurun.
Yalandan bağırma lan. Yalandan bağırma.
Buyurun. Buyurun.
ยายเอ๋อยู่นี่เห็นไหมคะ
Buyurun.
นี่ไอศครีมก็อร่อยมากทุกคน มันเหนียวแล้วมันคือผลไม้ล้วนๆนะคะทุกคนนี่อร่อยยอมรับว่าอร่อยไอศครีมที่นี่อร่อยทุกเจ้าเลยค่ะทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้ไอศครีมอยู่ได้อร่อยจริงค่ะทุกคนเดี๋ยวกินทุกวันบางครั้งสองรอบสามรอบ อยู่เดนมาร์กเอ๋ไม่ได้กินนะคะ เพราะว่ามันหนาวเอ๋ไม่ชอบไอศครีมอร่อยเจอกันคลิป เจอกันในโหมดต่อไป